ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เจ้าเวหา Channel สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ ลองยิง ตะกรุดหนังเสือหลวงพ่อเที่ยง จนหมดลูกโม่ ด้านทุกนัด หลับฝันเจอพญาเสือโคร่ง ตะปบอย่างไร้ปราณี ต้องรีบขอขมาทันที ตะกรุดหนังเสือหลวงพ่อเที่ยง วัดพระพุทธบาทเขากระโดง จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2531 บนยอดเขากระโดง อันเป็นภูเขาไฟที่ดับมานับพันๆปี อีกทั้งเป็นส่วนหนึ่งของวนอุทยานเขากระโดง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ กลุ่มข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของจังหวัด 4-5 นาย พร้อมด้วยชาวบ้าน อีกหลายคน ได้ขึ้นไปชุมนุมกันอยู่ที่นั่น ชื่อของบรรดาข้าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นั้น ท่านขอให้สงวนเอาไว้ ด้วยเหตุผลส่วนตัวบางอย่าง แต่ชาวบ้านที่พอจะเปิดเผยได้ก็มี คุณวรพจน์ ลิ้มพานุกิจ คุณอุทัยใจชื่น และคุณกลิ่น โนนสังกาด เป็นชาวตลาดในเมืองบุรีรัมย์ เขามาชุมนุมทำอะไรกัน การกระทำครั้งนี้ในตอนแรกต้องการปกปิดเป็นความลับ เพราะไม่อยากให้ใครได้รู้เห็น แต่หลังจากผ่านการทดลองไปแล้ว ความลับทั้งหลายจึงถูกเปิดเผยขึ้น มีสิ่งหนึ่งแขวนอยู่กับกิ่งไม้ นั่นก็คือตะกรุดดอกหนึ่ง ซึ่งชาวคณะได้นำมาจากวัดพระพุทธบาทเขากระโดง เป็นของหลวงพ่อเที่ยงประพังกโร พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งดินแดนที่ราบสูง ได้รับจากมือมาก็เอามาลองกันเลย เพื่อที่จะดูว่าแน่จริงสมคำร่ำลือหรือไม่ ใครจะเป็นคนยิง เสียงผู้อาวุโสคนหนึ่งในคณะถามขึ้น ข้าราชการสังกัดนปภ.อาสาเป็นผู้ยิง เดินเข้าหาตะกรุด พร้อมด้วยปืนพกกึ่งอัตโนมัติขนาด 11 มม.ในมือ มีเสียงทัดทานของใครคนหนึ่งเตือนมาข้างหลัง เดี๋ยวเถอะมึง ได้รู้ว่าหมู่หรือจ่า หลวงพ่อท่านบอกห้ามลองของนะโว้ย เฮียเงียบเถอะ เขากำลังจะเอาจริงเอาจัง เสียงห้ามจากอีกคนที่ยืนอยู่ข้างๆ การทดลองวัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อเที่ยงนั้นเป็นข้อห้ามอย่างเด็ดขาด เพราะจะนำเอาสิ่งไม่ดีมาสู่ตัวเอง แต่คณะทดลองของครั้งนี้ก็ยอมเสี่ยงด้วยความอยากรู้อยากเห็นว่า ของที่ได้มานั้นดีจริง เนื่องจากเห็นพิธีการสร้างแล้วน่าทึ่ง แปลกพิสดารล้ำลึก ชนิดที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนเลยนั่นเอง เริ่มตั้งแต่พิธีบวงสรวงเทพารักษ์ และดวงวิญญาณของพญาเสือโคร่ง ซึ่งน่าขนลุกขนพอง หลังจากนั้นก็มีการลงอักขระเลขยันต์บนหนังเสือโคร่ง กว่าจะเสร็จกินเวลานานมาก แล้วมาถึงพิธีปลุกเสกพระคาถากำกับหัวใจเสือเป็นอันแล้วเสร็จ ตะกรุดพญาเสือโคร่งมหาอำนาจ ปากกระบอกปืนถูกจ่อห่างจากตะกรุดดอกนั้นประมาณ2 ฟุต ทุกคนกลั้นลมหายใจอย่างตื่นเต้น เดี๋ยวจะได้รู้กันว่าของหลวงพ่อนั้นแน่แค่ไหน แต่ก็มีเสียงทักท้วงขึ้นอีก หัวหน้าทีมสั่งให้เปลี่ยนปืนที่จะใช้ยิง เป็นปืนวอลเวอร์แทน เพราะเก็บกระสุนที่ด้านง่ายกว่าปืนออโต้ ซึ่งจะต้องกระชากลำเลื่อน เพื่อคายกระสุนปืนที่ด้านออกจากลำเพลิงทำให้เสียเวลา เอาละยิงได้ มือปืนกระตุกไกยิงทันที แชะ แชะ ยิงไม่ออก กระสุนด้านเฮ้ย ซัดให้หมดโม่ไปเลย เสียงหัวหน้าทีมกำกับบท มือปืนจากนปภ.จึงสับไกรวดเดียว แชะ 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 น่าอัศจรรย์ กระสุนชุดนั้นไม่ลั่นเลยแม้แต่นัดเดียว หัวหน้าทีมน้ำเสียงสั่น สั่งให้หันปากกระบอกปืนไปทางอื่นแล้วลองยิงดู เปรี้ยง เปรี้ยง ทุกคนตกตะลึง เมื่อเสียงประทุแตกของกระสุนปืนขนาด.38ดังกึกก้อง มือปืนยังไม่แน่ใจ แงนลำกล้องขึ้นฟ้าอีก2 นัด มันก็ระเบิดออกมาไม่เหลือ นั่นเป็นการพิสูจน์ที่ทุกคนมั่นใจทันที เมื่อกระสุนนัดที่4สิ้นเสียงลง หัวหน้าทีมปราดเข้าไปเก็บเอาตะกรุดทันที ตะกรุดดอกนี้ของผมโว้ย100,000ก็ไม่ขายว่ะ เพราะว่าตะกรุดดอกที่ลองยิงนั่นเอง ทำให้ราคาพุ่งพรวดขึ้นไปตามความหวงแหนของเจ้าของ เย็นนั้นที่ไปลองตะกรุดกันก็มาที่ร้านอาหารในตัวเมืองบุรีรัมย์ หลังจากที่เข้าไปขอเช่าตะกรุดเอาไว้อีกคนละหลายหลายดอก ความจริงจะเอากันมากกว่านั้น แต่หลวงพ่อบอกว่าเอาไว้ให้คนอื่นเขาบ้างจะได้ทั่วถึง แยกจากร้านเหล้าแล้วหัวหน้าทีมก็กลับมานอน แล้วคืนนั้นเอง สิ่งที่หลวงพ่อเตือนเอาไว้ก็เกิดขึ้น ขณะที่หลับสนิท ได้ฝันว่ามีเสือโคร่งตัวใหญ่มหึมาตัวหนึ่ง เดินเข้ามาในห้อง ตรงเข้าไปหาแล้วกระโดดขึ้นคล่อมร่าง แยกเขี้ยวยิงฟันวาววับ ก่อนจะตะปบกรงเล็บอันแหลมคมเข้าใส่อย่างไม่ปราณีปราศัย ท่านตกใจร้องเสียงลั่นบ้านจนคนในบ้านตื่นกันหมด มีคนในบ้านพังประตูเข้าไปพบว่า ท่านนั่งตัวสั่นงันงกอยู่บนเตียงด้วยใบหน้าซีดขาว เม็ดเหงื่อโซมหน้า เมื่อสติกลับคืนมาท่านก็นึกถึงคำสั่งของหลวงพ่อที่ว่า ห้ามลองของเป็นอันขาด เพราะเอาไปลองนั่นเอง ไม่เชื่อคำสั่งจึงทำให้พญาเสือโคร่งโกรธ พอรุ่งเช้าท่านจึงรีบบึ่งรถไปหาหลวงพ่อที่วัด พอเจอหน้าท่าน หลวงพ่อเลยเอ่ยถามว่าเจออะไรดีมาหรือ ท่านก็เล่าเรื่องที่ฝันเห็นเสือโคร่งมาทำร้ายให้ฟัง โดยไม่กล่าวถึงเรื่องที่ไปลองตะกรุดกันเมื่อวานนี้ หลวงพ่อหัวเราะและย้อนถามไปว่า ถามจริงๆเถอะ เมื่อวานไปทดลองยิงตะกรุดดูใช่ไหม หลวงพ่อรู้ได้อย่างไรครับ ท่านย้อนถามด้วยความแปลกใจ เพราะเรื่องนี้สั่งห้ามเด็ดขาดไม่ให้บอกใคร ฉันสร้างของฉันมาเอง แล้วทำไมจะไม่รู้ว่าใครเอาไปทำอะไรที่ไหน ท่านจึงได้สารภาพว่าเอาไปลองยิงกันจริง และยิงไม่ออก ตนเองไม่ได้ตั้งใจดูแคลน นับถือหลวงพ่อมาก แต่ที่เอาไปลองก็เพื่อจะเอามาเปิดเผยให้ประชาชนทั่วไปทราบกันว่า ของหลวงพ่อดีมากน้อยแค่ไหนเท่านั้น หลวงพ่อจึงกล่าวตักเตือนว่า การกระทำเช่นนี้ทำให้วิญญาณพญาเสือโคร่งโกรธมาก ทีหน้าทีหลังอย่าทำอีกเด็ดขาด เก็บตะกรุดเอาไว้ให้ดี เขาจะช่วยเราได้ในยามคับขัน ข้าราชการท่านนั้นก็ก้มลงกราบบอกกับหลวงพ่อว่า นับตั้งแต่นี้จะไม่ลองของของหลวงพ่ออีก และนับถือสนิทใจแล้วว่า ของหลวงพ่อนั้นเยี่ยมจริงๆ ข้าราชการท่านนั้นยังได้พบประสบเหตุการณ์ รอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์อีกถึง2 ครั้ง ขณะที่คนอื่นเสียชีวิตหมด ครั้งหนึ่ง ขณะที่เข้าไปในดงชุมโจร เพื่อรับตัวมือปืน ถูกซุ่มยิงเข้ามาในรถปิกอัพ ทุกคนรวมทั้งคนขับตายเกลี้ยง แต่ตัวท่านรอดมาได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร มีเพียงรอยกระสุนเป็นจ้ำๆ 3-4 แห่งที่ลำตัว อีกครั้ง รถที่นั่งไปประสานงานกับรถ10 ล้อ คนที่นั่งมาด้วยอีก2 คนตายคาที่ ส่วนท่านบาดเจ็บเล็กน้อย แต่กว่าจะเอาตัวออกมาจากซากรถที่พังยับเยิน ต้องเอาเลื่อยมาตัดทางเหล็ก ใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมงถึงเอาตัวออกมาได้ และนี่ก็คือ เรื่องราวของตะกรุดหนังเสือของหลวงพ่อเที่ยง แห่งวัดพระพุทธบาทเขากระโดง จังหวัดบุรีรัมย์ ขอขอบคุณข้อมูลจากศิษย์มีครู เผยแผ่บารมีเป็นสังฆบูชา เทิดทูนเกียรติศักดิ์ครูบาอาจารย์ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา